Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ I dag er det den 24. mars 2021. 24. mars 2021. 24. mars 2021 เห็นวันที่ปุ๊บพูดได้ปั๊บว่า 24. Mars 2021. 24. Mars 2021. 24. Mars 2021. ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเรียนภาษานอร์สอยู่ด้วยกันนะคะ หากมีข้อสงสัยอยากเสนอแนะเรื่องใดๆก็ตาม ยินดีรับฟังทุกเรื่องนะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ Ha det!